ไม่เข้าใจว่ะ แล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการที่ทุกคนชอบแมลงสาบล่ะ
มึงลองคิดถึงโอกาสทางเศรษฐกิจที่จะเกิดใหม่เมื่อทุกคนรักแมลงสาบดูสิ ร้านตัดแต่งขนขาแมลงสาบไม่ดีกว่านั้นอีก คาเฟ่แมลงสาบ อ้าวไม่ ริกกี้ร่วงลงไปแล้ว แต่ไม่ต้องห่วง ริกกี้เป็นแมลงสาบที่ฉลาดตกโต๊ะแค่นี้ไม่เป็นอะไรหรอก เอ๊ะแมลงสาบ
เราจะมาทำฝันของพี่กุยให้เป็นจริงกันด้วยการเปิดร้านคาเฟ่แมลงสาบว่าหน้าปากซอย เอาล่ะสิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือ พนักงานใช่แล้วก็ต้องมีแมงสาบ แบบเยอะๆเลย อ่าฮะแล้วเราก็ต้องมีสิ่งที่ดึงดูดลูกค้าอย่าง maid น่ารักน่ารัก ไม่ได้ถึง maid เนี้ย ใช่หมายถึง maid นี้เลย โอเคแค่นี้เราก็เปิดร้านคาเฟ่ได้แล้ว ตัวช่วยของเราในวันนี้ก็คือ Figma สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Figma Figma เป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในเรื่องของการออกแบบ สามารถชวนเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาในบอร์ดแล้วก็ช่วยกันออกแบบได้ทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพรวมของงานได้ง่ายขึ้น ออกแบบเกมเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการเขียน Unity อ่ะ ถ้าตามตรงเราไม่ใช่ dev ที่ดีเท่าไหร่ เพราะงานส่วนใหญ่ของเราเป็นงานของ artist และหน้าที่หลักในกลุ่มเราคือการแทสายไฟ เรามีพนักงานแล้วเราก็ต้องมีเมนูเอาไว้เสิร์ฟลูกค้า ดูสีก็รู้แล้วว่าเป็นเครื่องดื่มอะไร ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้าไม่ทราบว่าอยากจะได้เมนูอะไรคะ ฉันอยากจะได้เมนูนี้สักหน่อยนะคะ โอ้ได้เลยค่ะลูกค้ารอสักครู่นะคะ โอ้ยทำไมร้านเราไม่ใช้ระบบเตาแก๊สเนี่ยรู้ไหมมันจุดยาก เอ้าติดแล้ว อู้ลูกค้าจะต้องชอบมันแน่ๆเลย เมนูที่คุณสั่งได้แล้วค่ะลูกค้า แต่ว่าฉันสั่งกาแฟนะคะ ใช่ค่ะนี่กาแฟ อู้กาแฟ เดี๋ยวอีกสักพักพนักงานจะมาให้บริการนะคะ
O I I A I O I I I A I O I I A I O I I A I.
และนั่นก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆของการเล่นเกมของเรา ระบบแรกที่เราเอาเข้ามาในเกมก็คือระบบเดินโดยการคลิก คลิกตรงไหนก็เดินไปตรงนั้น และอีกระบบหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการทำอาหาร เราก็แค่คลิกไปที่เตาแล้วเราก็รออาหารออกมาเราก็จะได้อาหาร พูดถึงอาหารแล้วเราก็ต้องมีคนกินใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสร้างลูกค้าออกมา แล้วก็แมลงสาบที่เป็นตัวหลักของคาเฟ่เรา คราวนี้เราก็แค่ทำอาหารเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้า แล้วลูกค้าก็จะไปเล่นกับแมงสาบแล้วก็กลับบ้าน เดี๋ยวเราไปวาด asset มาแป๊บนึง โอเคเราวาดเสร็จแล้วเราวาดมาแค่อันที่ใช้หลักๆตอนนี้อยู่ ก็จะมี player ลูกค้าแมลงสาบ แล้วก็พวกเครื่องของที่เอาไว้ทำอาหาร ส่วนระบบก็ยังเป็นระบบตามเดิม เพิ่มเติมคือเราสามารถเพิ่มลูกค้าเข้ามาในร้านได้แล้ว หลังจากนี้เราจะทำการเพิ่มระบบอะไรต่างๆ เกี่ยวกับพวกหน้าต่าง UX UI เข้ามา แล้วก็ภาพรวมเกมที่ทำให้มันจุ้ยซี่มากขึ้น คงใช้เวลาใหญ่ๆเลย เพราะเราต้องทำของตกแต่งเข้ามาในร้านด้วย และนี่ก็จะเป็นภาพรวมเกมทั้งหมดของเรา เป็นไงของตกแต่งก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่คิดว่าอนาคตเราจะเอาเข้ามาตกแต่งมากกว่านี้แน่ๆ ยังมีระบบอีกตั้งหลายระบบที่เราอยากจะเอาใส่แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ในคลิปนี้ คิดว่าน่าจะมีคลิปหน้าแหละ คงต้องมีแล้วแหละ เพราะว่าเรายังอยากเพิ่มอะไรอีกเยอะแยะเลย ถ้าเห็นลูกค้าตัวสีแปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เราไว้ดูว่าระบบสุ่มลูกค้าเรามันทำงานได้หรือเปล่าเฉยๆ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นลูกค้าเดินเข้ามาเราก็จะมาที่หน้าแคชเชียร์แล้วก็รับออเดอร์ทำอาหารลูกค้าแล้วลูกค้าก็จะรอที่จุดเสิร์ฟ เราก็เสิร์ฟอาหารแล้วลูกค้าก็จะไปดูแมงสาบเต้นด็อกเด็ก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 ส่วนที่เราชอบที่สุดในเกมนี้ก็น่าจะเป็นแมงสาบกวักเรียกทรัพย์นี่แหละมันน่ารักมากเลยอะเธอ เป็นไงกันบ้างกับภาพรวมคาเฟ่แมลงสาบของเรา เราอยากจะยัดอะไรใส่เข้าไปอีกเยอะแยะมากๆเลยอะแต่ว่าเรายัดลงไปในคลิปนี้คลิปเดียวไม่ได้อะเพราะเดี๋ยววิดีโอมันจะแบบใช้เวลาทำนานมากกว่านี้ เพราะเราต้องแบ่งเวลาไปวาดพวกของที่เอาไว้ใช้กับทำวิดีโอ แล้วก็ต้องตัดวิดีโอด้วยเอาไปว่าถ้าคลิปหน้ามาสิ่งที่เราจะใส่แน่ๆก็คือ ชนิดของแมงสาบที่มากขึ้น ลูกค้าแล้วก็เมนูอาหาร และอาจจะเพิ่มระบบหลักเข้ามาอีก 2-3 ระบบ ซึ่งเราจะยังไม่บอกว่าคือระบบอะไร และข่าวดีสำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ เราเปิดรับพนักงานคาเฟ่แมลงสาบ เพียงแค่คุณบอกว่าคุณอยากจะเป็นแมลงสาบอะไร และบอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะทำงานกับร้านคาเฟ่แมลงสาบของเรา คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีที่เข้ามาอยู่ในร้านคาเฟ่แมลงสาบของเราก็ได้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย